กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The People Show ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะคะเราสองคนค่ะก็บังเอิญไปปะกันในงานงานหนึ่งนะคะซึ่งบอกเลยว่างานนี้เป็นงานแห่งความปลื้มปิติยินดีค่ะของเหล่าบรรดาคนดังเจ้าของแบรนด์แล้วก็นักธุรกิจนะคะที่มีโอกาสเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรตินั่นเองที่โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะใหม่นะคะก็ไม่พลาดที่จะลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม ครับ อื้อฮือ
คุณผู้ชมคะตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะณสถานที่แห่งนี้ค่ะจะมีงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติทรงคุณค่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจนักธุรกิจหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นการการันตีถึงความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะแน่นอนว่าบรรยากาศในงานข้างหน้านี้ค่อนข้างคึกคักนะคะแล้วก็มีหลายท่านที่คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแล้วก็มีแขกคนสำคัญของเยใหม่ด้วยเดี๋ยววันนี้ใหม่ต้องขออนุญาตนะคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศและขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของบุคคลที่มารับรางวัลในวันนี้กันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นเหมือนใหม่หรือเปล่าคะเซอร์ไพรส์วันนี้มากๆนะคะเพราะว่านารีขี่ม้าขาวแห่งวงการพระเครื่องอย่างพี่ฟ้าค่ะปกติเราจะไม่ได้เห็นพี่ฟ้าออกนอกคฤหาสน์ของพี่ฟ้าสักเท่าไหร่แต่วันนี้เป็นเรื่องของการกุศลพี่ฟ้าจึงออกมาจากคฤหาสน์คุณผู้ชม ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วหมายจะต้องขอเข้าไปสัมภาษณ์พี่ฟ้าถึงภารกิจวันนี้ของพี่ฟ้ากันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกุศลมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญคนสำคัญของยายไหมพี่ฟ้านั่นเองค่ะวันนี้มีโอกาสได้มาเจอที่งานรับรางวัลแห่งนี้สวัสดีพี่ฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาต สวัสดีนะคะดร.อำนาจนะคะผู้จัดงานครั้งนี้อย่างวันนี้ค่ะพี่ฟ้าค่ะช่วยเหลือด้านไหนยังไงคะ
คือเห็นท่านด็อกเตอร์ทำอ่ะแล้วก็ท่านทำมาหลายปีจริงๆติดตามมาหลายปีมากละว่าสมัยก่อนหลายปีแล้วเนาะเคยมารับรางวัลจากท่านแล้วก็ พี่ฟ้าเองเนี่ยก็ได้ห่างหายจากตรงจุดนี้ไปแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะที่พระสมเด็จทำให้มาเจออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
คำว่าพระสมเด็จแล้วขนลุกก็คือสะพานบุญในการที่ต้องมาเจอกันเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากไม่ได้เจอหลายปีเลยแล้วก็อยู่ๆก็วันนั้นเนี่ยท่านดร.อำนาจเนี่ยท่านไปประกวดเป็นประธานประกวดอนุรักษ์พระสมเด็จวัดระฆังอะค่ะ
ค่ะ
เป็นพระที่ สายที่อนุรักษ์พระแท้พูดง่ายๆแล้วก็ไปเจออ้าวท่านก็บอกอ้าวเคยมารับรางวัลเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ทีนี้พอ
ค่ะ
ประวัติของท่านก็คือท่านชอบการกุศลซึ่งสายเดียวกับพี่ฟ้า
อืม
สายเดียวกันอยู่แล้วก็เลยก็คิดว่าคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อย่างวันนี้พี่ฟ้าขออนุญาตถามนิดนึงค่ะช่วยเหลือในส่วนไหนเป็นอุปกรณ์เป็นทุนการศึกษาหรือยังไงคะ
ท่านแล้วแต่ท่านด็อกเตอร์เพราะว่าท่านจะเอาไปซื้อ อะไรต่างๆอย่างผ้าห่มวันนี้ชื่นใจมากเลย
ค่ะ
ซื้อผ้าห่มด้วยใช่ไหม
ผ้าห่มกันหนาว
ผ้าห่มกันหนาวซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วก็ทุนการศึกษาแล้วก็ยังมอบให้กับทางตำรวจชายแดนใต้
โรงเรียนตำรวจ
ค่ะ
โรงเรียน
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามดรนิดนึงนะคะในส่วนของการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะเราแบ่งไปช่วยเหลือตรงสัดส่วนไหนยังไงคะ
ครับ
ด้านไหนบ้าง
จะต้องเรียนให้ รับทราบนิดหนึ่งว่าเรื่องของการทำสาธารณประโยชน์เนี่ยเราไม่มีขีดจำกัด
อืม
มันต้องควบคุมไปทุกมิติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบแต่อาจจะขัดสนเช่นว่ากันดาร ยากแค้น รวมไปถึงคนที่ด้อยโอกาสคนพิการ แล้วก็ในเรื่องของ สังคมทั่วไป นะ ในการที่เราได้ช่วยในเรื่องของสังคมเนี่ย เราได้ช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กพิการ
ค่ะ
เด็กยากจนรวมไปถึง บุคคลที่อาจจะ สู่วิกฤตเช่น ภัยหนาว
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราได้ทำโครงการเรื่องของ แจกผ้าห่มให้กับ จังหวัดน่าน
ค่ะ
ซึ่งมีทั้ง 11 หมู่บ้าน รวมไปถึงตำรวจตระเวนชายแดนทั้งภาคเหนือภาคใต้อีสานทั่วประเทศ นะครับในเรื่องของทุนการศึกษาเด็กตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์แล้วก็อาหารกลางวันให้กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ ในส่วนของคุณฟ้าได้
ให้กับ
ให้การช่วยเหลือในเรื่องของ ทุนสนับสนุน
ค่ะ
เราก็เอาทุนเหล่านี้มาจัดสรรส่วนในเรื่องของทุนการศึกษาทุนในเรื่องของการ ซื้ออุปกรณ์
อืม
อุปโภคบริโภคหลายๆส่วนและรวมไปถึงผ้าห่มกันหนาวในวันนี้ ในส่วนกรณีของคุณฟ้าเนี่ยนอกจากการที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนแล้วเนี่ย วันนี้ก็ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลนี้ไม่ใช่ที่อยู่ในส่วนที่คุณฟ้าให้การสนับสนุนเท่านั้นเพราะเราต้องดูว่ากิจกรรมหรือการกระทำเขา
ค่ะ
ในภาพรวมเขาซึ่งพอประมวลมาแล้วเนี่ยก็คือเกิดเรื่องของคุณค่าที่เราจะต้องเชิดชูเกียรติกับบุคคลที่ทำประโยชน์ต่อสังคมเป็นบุคคลที่แบบอย่างแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะอันนี้เราต้องขอชมเชยแล้วก็อยากจะ ให้คนทั่วไปได้ เอาแนวทางหรือเป็นแบบอย่างเพราะว่าสิ่งที่คุณฟ้าทำเนี่ย นอกจากว่าเป็นแบบอย่างแล้วเนี่ยช่วยเหลือสังคมอันนี้สำคัญที่สุดคือการที่จะมีส่วนร่วมคืนอะไรให้กับสังคมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงกับการที่ได้ช่วยเหลือมากมายขนาดนี้และการได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติด้วย
คือจริงๆแล้วมีความสุขกับการที่คือในใจว่า อยากมีโอกาสในการไปแจกผ้าห่ม แล้วพอวันนี้ไม่ทราบว่าทางท่านดร.เตรียมผ้าห่มซื้อผ้าห่มพอเห็นแล้วโอ้โหขนลุกเลย
ค่ะ
แบบเรานึกอะไรเหมือนในใจเรานึกแล้วเราได้ทำมันก็เลยเรื่องรางวัลเนี่ยก็ท่านดร.ก็พูดหมดแล้วว่าคือท่านก็ดูองค์รวมที่เราทำเพราะว่าอย่างที่ยายไหมติดตามพี่ฟ้าก็พี่ฟ้าทำทุกอย่างที่เป็นบุญบุญเล็กบุญใหญ่บุญอะไรก็แล้วแต่เขาส่งมาเราก็รับหมดเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อเราเกิดบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยอาจจะ มีส่วนหนึ่งกับการที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินที่เราเกิดนะคะเพราะว่าอย่างแผ่นดินเราเกิดเนี่ยเจ้าแม่ธรณีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือ ในหลวงที่ท่านได้ ให้เราได้อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานของเราได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยก็บารมีของพระองค์ท่านนะก็เลยคิดว่าในสิ่งที่เราตอบแทนสิ่งที่ทำเนี่ยถือว่าน้อยนะท่านดร.เนี่ยพี่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ฟ้าประทับใจที่ประทับใจเลยตั้งแต่มารับรางวัลของท่านดร.สิ่งหนึ่งที่ท่านดร.ทำก็คืออนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วก็ พระมหากษัตริย์ที่ท่านถ่ายทอดออกไปซึ่ง
ค่ะ
คนไทยจะไม่ลืมเพราะว่าในสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยมันกินใจมันเป็นความประทับใจตรงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ฟ้าหน่อยนะคะถึงผู้หญิงหลายๆท่านหรือว่าสุภาพสตรีอาจจะไม่มีทุนทรัพย์มาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะเริ่มต้นในการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะว่าเราควรจะเริ่มต้นจากสิ่งไหนเป็นอันดับแรกถ้าทุนทรัพย์เราอาจจะไม่ได้มาก
ถ้าสุภาพสตรีโดยทั่วไปที่พี่ฟ้าบอกว่าเวลาเรามีน้อยเราก็ทำตามกำลังของเราที่เราทำได้ เขาบอกว่าถ้าไปช่วยคนอื่นแล้วเราเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นบาปอย่างหนึ่งแต่การที่เราทำแล้วเนี่ยเราทำตามกำลังของเราอย่างสุภาพสตรีหลายท่านน้องๆพี่ฟ้าแนะนำว่าบุญที่ง่ายที่สุดและไม่ต้องใช้เงินเริ่มต้นไปที่วัดไปกวาดลานวัดทำความสะอาดห้องน้ำวัดหลายๆคนพอไปทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาให้ดีขึ้น
ค่ะ
ชีวิตใครที่กำลังแย่ๆก็ไปทำสิ่งเหล่านั้นน่ะเขาก็จะ ยกดวงออกขึ้นมาโดยอัตโนมัติคือสิ่งที่ไป ลองไปทำดูว่ากวาดลานวัดไปทำความสะอาดห้องน้ำที่คนอื่นคิดว่าเป็นสิ่งที่ตกต่ำแต่ไม่ใช่นะมันคือจะพลิกชีวิตคุณได้เลยเพราะคนมักจะไม่เข้าไปทำห้องน้ำหรอกเพราะห้องน้ำคือสิ่งสกปรกแต่รู้ไหมว่าวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สาธารณะที่เป็นบุญยิ่งใหญ่ที่คนไปล้างห้องน้ำวัดแล้วจะได้บุญที่สูงมากกว่าการลงทุนเงินด้วยซ้ำ
อื้อฮือ
ค่ะ
อนาคตพี่ฟ้าขาทิศทางในการแบบช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ฟ้าช่วยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวัน
ค่ะ
จนณวันนี้เนี่ยค่ะในอนาคตพี่ฟ้าเล็งในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมไปในทางไหนคะเปิดมูลนิธิไหมหรือว่าอะไรเท่าที่ทราบตอนนี้คือเยอะมากคุณผู้ชมขา
คือสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้นักศึกษาคนไทยที่เขาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระสมเด็จที่พี่บอกว่าวัตถุมงคลที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อยากสร้างพิพิธภัณฑ์ให้กับ คนไทยแล้วก็นักศึกษารุ่นหลังได้ไปศึกษาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพราะว่าโดยมากที่เราเห็นว่าการสร้างพิพิธภัณฑ์การเข้าชมเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นคนที่ชั้นล่างลงมาคนยากคนจนก็หมดโอกาสที่จะเข้าไปใช่ไหมคะอย่างคนใช่ไหมท่านดร.เวลาคนจนที่อยากจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์หรือชมของเก่าของโบราณที่หายากเนี่ยมันก็ต้องมีการ แลกเปลี่ยนเป็นเงินต้องซื้อบัตรต้องจ่ายเงินแต่ของพี่ฟ้าคิดไว้ว่าอันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งที่เราจะทำให้คนเนี่ยได้รับบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้เข้าไปทั้งคนจนคนรวยแล้วก็นักศึกษาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแต่มันจะเป็นประสบการณ์ให้เขาได้เรียนรู้ถึง
อืม ค่ะ
วัตถุมงคลหรือของเก่าแก่ที่ปู่ย่าตายายได้เก็บไว้ให้ก็เป็นสิ่งที่ดีและส่วนบุญอื่นๆพี่ก็คิดว่าตัวเองก็ทำไปเรื่อยๆตามกำลังของเราที่ทำได้นะคะข้อคิดง่ายๆค่ะถ้าเราตั้งใจทำบุญที่ไหนทำเลย ส่วนเขาจะไปทำอะไรเราไม่รู้แต่ถ้าเขาทำดีคนเราก็ความดีย่อมสนองแต่กระทำสิ่งที่ผิดที่ไม่ชอบก็สิ่งนั้นก็สนองคนที่กระทำเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณน้องยายใหม่ด้วยนะคะกับทีมงานช่อง5ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณพี่ฟ้าเช่นเดียวกันค่ะยินดีด้วยนะคะขอบพระคุณดร.อำนาจค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะคะสำหรับพี่ฟ้านารีขี่ม้าขาวแห่งวงการพระเครื่องที่ให้เกียรติกับรายการ The People Show ของเราและยังไม่เชื่อว่าความดีที่สุภาพสตรีท่านนี้ได้ทำเพื่อการกุศลเพื่อเด็กๆและเพื่อผู้ที่ด้อยโอกาสจะส่งผลให้พี่ฟ้าเจริญรุ่งเรืองมีความสุขในทุกมิติของชีวิตค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเยใหม่ยังมีสุภาพสตรีอีก2ท่านนะคะที่เดินทางมารับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน กับการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่หลายคนรู้จักและโด่งดังในโซเชียลรวมไปถึงร่วมแสดงความยินดีและสัมภาษณ์ความรู้สึกจากสุภาพสตรีนักบริหารทั้งสองท่านกันดีกว่าค่ะ เรามาแสดงความยินดีนะคะกับแบรนด์จุฑาทิพย์สมุนไพรดูแลผู้หญิงวีจีเน่กับพี่ทิพย์ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ตัวแทนค่ะ แม่ทีมแม่ทัพของแบรนด์ทุกคน แบรนด์จุฑาทิพย์สมุนไพรวิจิเน่ซึ่งเป็นสมุนไพรของผู้หญิงยืนหนึ่งในตอนนี้ค่ะ และโด่งดังมากโดยเฉพาะในช่อง TikTok ค่ะ พี่ทิพย์บอกเลยค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ นอกจากดูแลภายในออร่าจากภายในแล้วนะคะ ของเรามีส่วนผสมคอลลาเจนเพื่อบำรุงผิว พี่ทิพย์รับรองค่ะ ผู้หญิงได้ทานวิจิเน่แล้วสวยจากภายในสู่ภายนอกแน่นอน ไม่ว่าจะใช้เครื่องสำอางอะไรเนาะแต่ถ้าเลือดลมไม่ดีภายในไม่ดีมันก็ไม่สวยค่ะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณได้จัดวีจิเน่แล้วสวยจากภายในสู่ภายนอกเปล่งปลั่งเหมือนกับพี่ทิพย์นี่เลยค่ะ
สินค้าชนิดไหนวันนี้ที่ควรจะแบบจัดเลยเพื่อดูแลภายในของผู้หญิง
คือวีจิเน่แน่นอนค่ะ ยืนหนึ่งในสมุนไพรของผู้หญิงค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่ทิพย์อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กับสมุนไพรไทยของเรา เพราะว่าสมุนไพรไทยของเราตอบโจทย์ และบำรุงฮอร์โมนช่องทางการสั่งซื้อ TikTok ค่ะ เพจนะคะ Facebook ต่างๆนะคะ ก็คือ search วีจิเน่ได้เลยค่ะ เราจะมีตัวแทนนะคะจำหน่ายตอนนี้ส่งออกทั่วโลกเลยค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ยังเชื่อมั่นนะคะ ในตัวสมุนไพรวีจิเน่นะคะ ตอนนี้แบรนด์ก็คือเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วลูกค้าทานต่อเนื่องมาเป็นปีแล้วค่ะ ตอนนี้ขอบคุณมากและคนที่ยังไม่เปิดใจให้กับสมุนไพรวีจิเน่ขอให้ทุกคนเปิดใจ รับรองทุกคนจะติดใจแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะในทีมในตัวแทนของแบรนด์จุฑาทิพย์สมุนไพรวีจิเน่นะคะ จากคนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนค่ะ จากแม่บ้านจากชาวสวน จากเป็นสาวโรงงานค่ะ ตอนนี้ประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์ ขอบคุณตัวแทนขอบคุณทีมงานของแบรนด์ทุกคนและที่สำคัญพี่ทิพย์รับรองค่ะ ให้คุณถือแต่มือถือและมีอินเทอร์เน็ตแค่นั้น แบรนด์นี้ยินดีสอนคุณแบบจับมือทำแน่นอน รวยแน่นอนค่ะ
วันนี้ขอบคุณเจ้าของแบรนด์ของเราพี่ทิพย์มากๆนะคะกับแบรนด์จุฑาทิพย์นั่นเองค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
35 ปีค่ะบนเส้นทางของความสำเร็จกับแบรนด์บ้านหมอละออวันนี้อยู่กับทายาทรุ่นที่ 2 มาแสดงความยินดีกับคุณสิริวิไลนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ คุณสิริวิไลค่ะวันนี้ถือว่าเป็นการรับรางวัลครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการรับรางวัล Top Brand Award ครั้งแรกของแบรนด์บ้านหมอละอองค่ะ ธุรกิจของเรานะคะดำเนินกิจการด้วยการผลิต แล้วก็จัดจำหน่ายนะคะ สินค้าสมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ มีทั้งเวชสำอาง ยาแผนโบราณ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีลายการผลิตสินค้า OEM ที่รับสร้างแบรนด์พรีเมียมให้กับลูกค้าที่ต้องการมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยค่ะ
สินค้าที่เป็นแบบตัวท็อปเป็นไฮไลท์ของเราเลยคืออะไรคะ
แนะนำเป็นชุดสมุนไพรพลูคาวแอดวานซ์
ยังไงคะ
ชุดพลูคาวแอดวานซ์เนี่ยเป็นชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหนังนะคะสำหรับ คนทุกเพศทุกวัยใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังผดผื่นหรือว่าคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งจะมีทั้งแชมพูนะคะ มี hair tonic มี balm มีเจล มีสบู่นะคะ ในการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย แล้วก็ในการบำรุงผิวพรรณให้ผิวพรรณสวยใส
โอ้โห
นะคะ
วันนี้รู้สึกยังไงกับรางวัลนี้บ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากในสิ่งที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทมาตลอด 35 ปีนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้นายแพทย์ละอองบัวสิริผู้เป็นผู้ก่อตั้ง
ค่ะ
วิเชื่อว่าคุณพ่อต้องภูมิใจในรางวัลที่ได้รับในวันนี้มาก แล้วก็พร้อมที่จะ ให้พวกเราเนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจของเราสินค้าของเราให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะดูแลสุขภาพคนไทยทุกคนค่ะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่สนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพร ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
เรามีช่องทางติดต่อนะคะ หลากหลายช่องทางสามารถ search หาเราได้ในทุกๆ แพลตฟอร์มออนไลน์บ้านหมอละอองนะคะ หรือว่าสามารถที่จะไปที่ ID Line @ละออง Herbal นะคะ นอกจากนี้ยังเข้าไปดูสินค้าแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดของเรานะคะที่ www.laongherbal.com หรือว่าบางท่านอยากจะโทรปรึกษาสั่งซื้อหรือว่าสั่งสินค้ากับเรานะคะ สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 0950807887 ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณสิริวิไลทายาทรุ่นที่ 2 นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ ปรบมือแสดงความยินดีนะคะกับทั้ง 3 ท่านเลยค่ะ เป็นว่าครั้งต่อไปนะคะ ถ้ามีงานรับรางวัลแบบนี้ที่ไหนใหม่ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะคะและถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปก็อยากให้มีโอกาสได้ไปรับรางวัลแบบนี้เหมือนกันอยากสัมภาษณ์คุณผู้ชมของเราบ้าง
นี่ พักก่อนนะฮะ ช่วงหน้ากลับมาดู The People Show กันต่อครับ